Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันดร.จริยาสอนมยุรา ในรายการนับพระพร Count the Blessings ค่ะ ดิฉันจะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังเพื่อนำเสนอชีวิตที่เป็นพรของคริสตชนที่ต่างสาขาอาชีพ เราจะมาฟังกันว่า โดยพระคุณและความรักของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงช่วยให้ชีวิตของแต่ละท่านประสบความสำเร็จดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขได้อย่างไรค่ะและที่สำคัญนะคะ ชีวิตที่เกิดผลชีวิตที่เป็นพรของท่าน ยังเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนรุ่นหลัง เป็นประโยชน์ต่องานพันธกิจของพระเจ้า สังคมและประเทศชาติในภาพรวมอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ นับพระพร Count the Blessings เป็นรายการที่องค์การเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เป็นรายการที่สอดคล้องและตอบสนองกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันค่ะวันนี้นำเสนอชีวิตที่เป็นพรของคริสตชนท่านหนึ่งค่ะ อาจารย์บุญโจม ช่างสกลค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวชีวิตที่เป็นพรของท่าน ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจพระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทา ถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจพระองค์ เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
อาจารย์บุญโจมช่างสกล ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวของคริสเตียนที่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวของอาจารย์มีปัญหาเสมอเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ เนื่องจากว่าคุณพ่อบางครั้งทำร้ายร่างกายและจิตใจคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์บุญโจมมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อคุณพ่อ เกลียดชังคุณพ่อที่ทำเช่นนั้นกับคุณแม่ โดยพระคุณและความรักของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยกู้ครอบครัวของท่าน ด้วยการผูกพันทุกคนด้วยความรักของพระองค์ คุณพ่อจึงได้กลับใจและรับเชื่อ หลังจากรับเชื่อแล้ว ท่านได้ขอการให้อภัยจากคุณแม่ นับจากนั้นมาครอบครัวของท่าน ก็อยู่ในการดูแลของพระเจ้า และใช้ชีวิตที่มีอยู่ในการรับใช้พระองค์ ด้านการศึกษา ท่านจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนน้ำสมพิทยาคม จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ด้านศาสนศาสตร์ จากสถาบันพระคริสตธรรมไทย ประสบการณ์การทำงาน ท่านทำงานกับ Thailand Campus Crusade for Christ ตั้งแต่ปี 1990 ปัจจุบันท่านก็ยังรับใช้อยู่ที่ Thailand Campus Crusade for Christ ในตำแหน่ง National Leader Team และ Leader Impact Director สถานภาพครอบครัว สมรสมีบุตร2 คน
คือหลังจากที่ตัวเองเรียนจบนะครับก็ไม่ได้มีใจสำหรับอย่างอื่นเลยนอกจากการรับใช้พระเจ้าก็เริ่มต้นรับใช้พระเจ้าตั้งแต่ปี 1990 นะครับในองค์กรแคมปัสครูเสดนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตำแหน่งพนักงานธรรมดาจนถึงระดับผู้นำในตอนนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนงานรับใช้ไปทำที่อื่นนะครับนอกจากในองค์กรแคมปัสครูเสดตลอด 30 ปีที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของอาจารย์บุญโจมช่างสกล ก่อนที่ท่านจะรู้จักกับพระเจ้านั้น เป็นชีวิตที่ไม่สวยงามค่ะ ท่านไม่มีความหวัง ท่านหมดหวัง ท่านขาดสันติสุข ขาดความรัก โดยเฉพาะความรักที่ท่านมีต่อคุณพ่อ ผู้ให้กำเนิดค่ะ ความรู้สึกของท่านที่มีต่อคุณพ่อในอดีตนั้น ไม่เพียงว่าท่านไม่ชอบพฤติกรรมของคุณพ่อที่กระทำต่อคุณแม่นะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ท่านสามารถพูดออกมาได้ว่า ท่านเกลียดคุณพ่อของท่านค่ะ เรื่องราวชีวิตของท่านก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าเป็นอย่างไร และพระเจ้าทรงสำแดงความรักผูกพันคุณพ่อคุณแม่ และตัวท่านไว้ด้วยกันภายใต้ร่มพระคุณของพระองค์นั้นจะเป็นอย่างไร ให้เราไปฟังกันค่ะ ในช่วงชีวิตที่เป็นพรค่ะ
ช่วงชีวิตที่เป็นพร
จริงๆผมรู้จักกับพระเจ้าในช่วงที่ผมวัยเด็กหน่อยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยก็จำได้ว่าตัวเองเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหาตลอดเพราะว่าเห็นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันแล้วก็ตัวเองเป็นคนที่เกลียดคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นคนที่ทำร้ายคุณแม่แล้วก็ทำให้ตัวเองไม่รู้สึกรักคุณแม่เลยแล้วก็เกลียดชังคุณพ่อนะครับคิดว่าถ้าตัวเองโตขึ้นเมื่อไหร่ก็คงอยากจะจัดการกับคุณพ่อแต่ว่าในขณะที่เราเองกำลังหมดหวังกับครอบครัวปรากฏว่าพระเจ้าก็มีพระเมตตานะครับทำให้คุณพ่อเองได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อพ่อได้รู้จักกับพระเจ้าชีวิตของพ่อก็เปลี่ยนนะครับครอบครัวเราจากที่เคยเป็นเหมือนกับนรกก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสวรรค์มีสวรรค์ภายในบ้านผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เลยทำให้ผมรู้ที่จะรักคุณพ่อแล้วก็ให้อภัยคุณพ่อที่เคยทำร้ายคุณแม่แล้วก็ทำร้ายผมด้วยครับที่รับเชื่อจริงๆเนี่ยก็ผ่านทางคุณพ่อกับคุณแม่เพราะว่าวันนั้นคุณพ่อได้ไปขอรับเชื่อพระเยซูคริสต์ที่โบสถ์คนเดียวเลยนะครับหลังจากที่คุณพ่อกลับมาที่บ้านผมไม่เคยเห็นพ่อยิ้มไม่เคยเห็นพ่อสำแดงความรักกับแม่วันนั้นพ่อเข้ามาหาคุณแม่แล้วก็กอดคุณแม่แล้วก็ขอการอภัยจากคุณแม่แล้วพวกเขาก็คืนดีกันแล้วก็ในวันนั้นผมก็เลยถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณพ่อกับคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าอ๋อวันนี้พ่อกับแม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วก็พระเยซูคริสต์ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่พ่อกับแม่ไม่เคยเจอไม่เคยพบก็คือการเปลี่ยนชีวิตนั่นเป็นเหตุผลที่ผมเองได้ตัดสินใจต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์วันนั้นพร้อมกันกับคุณพ่อเลยนะครับหมายความว่าคุณพ่อรับตอนเช้าตอนบ่ายผมก็ต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะในพระเจ้า ในความทุกข์พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานสันติสุขให้กับเราค่ะ ในความเจ็บป่วยพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานสุขภาพที่ดีให้เรา ในความขัดสน พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้เรา ในความผิดหวังความล้มเหลว พระเจ้าทรงสัญญาจะให้ชัยชนะแก่เรา พระเจ้ามีสิ่งที่ดีกว่าเตรียมไว้ให้เราเสมอค่ะ ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอค่ะสำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ คุณผู้ฟังคะ ทุกสิ่งเป็นไปได้ในชีวิตของอาจารย์บุญโจมช่างสกล เช่นกันค่ะ พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จากคนที่เคยเกลียดชังพ่อของตัวเอง กลายเป็นคนที่รักพ่อของตัวเองมากมายค่ะ
จริงๆสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนผมที่เห็นได้ชัดก็คือผมคิดว่าเรื่องความคิดท่าทีในใจโดยเฉพาะความเกลียดชังที่อยู่ในใจของผมที่ผมเกลียดชังคุณพ่อมากๆไม่เคยคิดอยากจะเรียกคุณพ่อเลยแต่วันที่พระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในชีวิตพระองค์เริ่มเปลี่ยนชีวิตของผมจากคนที่เคยเกลียดชังพ่อกลายเป็นคนที่รักพ่อแล้วก็ผมแทบจะบอกว่าไม่มีวันไหนในชีวิตตั้งแต่รับใช้พระเจ้ามาเนี่ยไม่มีวันไหนที่ไม่อยากจะเป็นเหมือนพ่อผมรู้สึกรักพ่อมากขึ้นครับ
คุณผู้ฟังคะ เชื่อว่าชีวิตที่เป็นพรของอาจารย์บุญโจม ช่างสกล สัมผัสและแตะต้องจิตใจของคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ที่เราได้เห็นถึงความอัศจรรย์ของพระเจ้าที่มีต่อครอบครัวของท่านค่ะ ไม่มีใครนะคะที่จะไม่มีความทุกข์ เพราะว่าไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีการเติบโตค่ะ และนี่คือชีวิตค่ะ ความทุกข์สอนให้เราเข้มแข็งค่ะถ้าความทุกข์ไม่เข้ามาในชีวิตของเรา เราก็จะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไรใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ความทุกข์ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอหรือเข้มแข็งค่ะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความหวังค่ะ พระองค์ทรงให้กำลังใจผู้ท้อแท้ ผู้สิ้นหวังเสมอ เหมือนดังเช่น ที่พระองค์ได้ให้กำลังใจแก่อาจารย์บุญโจมช่างสกลตลอดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ อาจารย์บุญโจมช่างสกล ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ช่วงนี้นะคะ ให้เราไปฟังน้องๆกันค่ะ ให้เราไปฟังกันว่า ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของน้องๆ น้องๆจะขอบคุณใคร ขอบคุณอะไร และขอบคุณเรื่องใดกันบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงขอบพระคุณ Give Thanks ค่ะ
We give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy.
อยากขอบคุณใครในชีวิต 3 คนเลยนะคะ ที่อยากขอบคุณก็คือ 1. ครอบครัว ครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจที่สำคัญในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตต่อไปคนที่2ก็คือ พี่ๆ พี่ๆในที่นี้ก็คือพี่ๆที่ทำงานร่วมกันนะคะ แป้งอยากขอบคุณพี่ๆมากเลย แป้งมาทำงานถ้าไม่มีพี่ๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คงทำให้แป้งท้อและหมดกำลังใจไป ต่อไปนะคะ คนที่อยากขอบคุณอีกคนนึงก็คือเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆสมัยประถมมัธยมหรือว่ามหาลัย ปัญหาบางอย่างนะคะ เราก็ไม่สามารถคุยกับพ่อแม่กับพี่ได้ แต่เราก็ยังมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณครอบครัวพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆมากเลยนะคะ
ครับในการดำเนินชีวิตของผมนั้นสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณพระเจ้าครับเนื่องจากว่าผมเป็นคริสเตียนนะครับแล้วก็พระเจ้าเนี่ยได้ประทานชีวิตที่ดีให้กับผมมากมายเลยนะครับส่วนคนต่อมาเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวของผมครับไม่ว่าจะเป็นยายตาน้องพ่อแม่แล้วก็น้านะครับผมที่คอยเลี้ยงดูอบรมผมนะครับแล้วก็ให้ผมมีชีวิตที่ดีนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะขอบคุณตัวผมเองนะครับที่ตั้งใจทำในสิ่งที่ผมเนี่ยคาดหวังไว้ครับผม
ค่ะในชีวิตนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณพ่อแม่ค่ะก็คือปกติเนี่ยส่วนตัวก็คือเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็จะมีพ่อแม่นะคะที่คอยช่วย support ในเรื่องการดูแลต่างๆไม่ว่าจะทั้งร่างกายหรือว่าในเรื่องของการเรียนคือท่านได้ support ทุกอย่างก็คือ จนตอนนี้ใกล้จะจบปริญญาแล้วก็คิดว่าพ่อแม่ก็คงจะภูมิใจที่เราสามารถเรียนจบปริญญาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ฟังการแบ่งปันดีๆจากน้องๆกันไปแล้วนะคะคุณผู้ฟัง น้องๆนับพระพรในแต่ละวันด้วยการขอบคุณใครขอบคุณอะไรและขอบคุณเรื่องใดกันบ้าง ให้เราขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญนะคะให้เราเชื่อว่าในสิ่งที่เราดูเหมือนว่าจะไม่ดีนั้นความจริงแล้วมันอาจจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะทุกปัญหามีพระพรซ่อนอยู่ค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้ใจหรือเหนื่อยล้าหมดหวังในการดำเนินชีวิตนะคะทีมงานรายการณพพรเสียงสันติขอเป็นกำลังใจให้ค่ะและช่วงนี้ให้เราไปฟังเพลงที่มีความหมายดีๆกันค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเป็นบทเพลงที่อาจารย์บุญโจมช่างสกลชื่นชอบมากเป็นพิเศษค่ะชื่อบทเพลงนี้ว่าราชาแห่งดวงใจค่ะไปฟังกันค่ะ
พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้อง เปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ผมชอบเพลงของ W501 นะครับชื่อเพลงราชาแห่งดวงใจผมชอบเพลงนี้ทุกครั้งเวลาเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าก็มักจะเริ่มต้นด้วยการร้องบทเพลงนี้เพราะความหมายดีมากๆถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นราชาแห่งดวงใจของเราถ้าพระองค์ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ครอบครองชีวิตของเราเราก็คงไม่มีอะไรเลยปราศจากพระองค์ก็ปราศจากทุกสิ่งแต่เป็นเพราะพระองค์แล้วโดยเฉพาะเมื่อเรายอมจำนนต่อพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระราชาที่ครอบครองดวงใจเพราะนั้นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงสิ่งที่เรามองว่าเล็กน้อยแต่เมื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้ามันเป็นอะไรที่เกินความคิดและเกินความเข้าใจของเราเสมอครับขอบคุณพระเจ้า
คุณผู้ฟังคะ ชีวิตกับการทรงเรียกให้รับใช้พระเจ้าของอาจารย์บุญโจมช่างสกล จะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
เมื่อผมเรียนจบแล้วผมก็ไม่ลังเลใจที่จะตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้าบนพื้นฐานความคิดที่ว่าคนต้องการพระเจ้าผมรู้ว่าถ้าครอบครัวผมไม่รู้จักกับพระเจ้าป่านนี้ผมคงไม่มีคุณพ่อไม่มีครอบครัวแบบนี้เพราะฉะนั้นผมรู้ว่ามีพระเยซูคริสต์องค์เดียวเท่านั้นที่เป็นคำตอบพระองค์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนนรกภายในบ้านให้เป็นสวรรค์พระองค์เป็นความหวังเดียวจริงๆเมื่อผมรู้แบบนั้นแล้วผมก็อยากจะแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้กับครอบครัวอื่นที่กำลังเผชิญปัญหาเหมือนอย่างที่ครอบครัวผมเผชิญเพราะนั้นผมก็ตั้งใจและอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าถ้าภาชนะเล็กน้อยแบบผมสามารถที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นผมก็ยินดีที่จะให้พระองค์ใช้และขอให้ผมได้เป็นพระพรสำหรับหลายครอบครัวในประเทศไทยนั่นเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจรับใช้พระเจ้าครับก็ผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราพูดถึงเรื่อง Life Impact นะครับเมื่อผมได้มีโอกาสได้ท้าทายกลุ่มนักธุรกิจผมเองเป็นนักกีฬาที่เล่นกอล์ฟนะครับแล้วก็ผมเองเป็นแชมป์ของชมรมคริสเตียนกอล์ฟแห่งประเทศไทย2ปีซ้อนนะครับผมมีน้องเลี้ยงที่เราได้มีโอกาสได้ดูแลเขาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของหนังสือ Golfer Square นะครับเป็นเจ้าของ magazine กอล์ฟของประเทศไทยแล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเมื่อผมได้มีโอกาสได้ท้าทายให้เขาใช้ LIFE เนี่ยนะครับพระเจ้าได้ทำบางสิ่งบางอย่างในใจของเขาและเขาก็บอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์อยากจะทำงานกับกลุ่มคนที่เป็นผู้นำเนี่ยถ้าอาจารย์ไปเล่นแค่ฟุตบอลก็คงจะเจอแค่พวกวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ชอบเล่นออกกำลังกายแบบนั้นแต่ถ้าอาจารย์กำลังมองหาระดับ CEO หรือระดับผู้นำเนี่ยที่เล่นกีฬามีกีฬาประเภทหนึ่งที่อาจารย์จะสามารถเจอคนพวกนี้ เขาก็เลยบอกว่าอาจารย์ครับกอล์ฟถ้าอาจารย์ไปที่สนามกอล์ฟหรือไปที่กลุ่มกอล์ฟอาจารย์จะเจอระดับผู้บริหารทั้งนั้นเลยแล้วเขาก็ซื้อกอล์ฟเซ็ตทั้งหมดให้ผมแล้วก็ให้ gift voucher ให้ทุนต่างๆมาแล้วก็บอกว่าอาจารย์ไปเรียนกอล์ฟแล้วก็ฝึกกอล์ฟแล้วผมเชื่อว่าสิ่งเล็กน้อยเนี่ยหรือกอล์ฟเนี่ยจะเป็นจุดที่จะนำอาจารย์ไปสู่หรือเขาเรียกว่าสร้าง connection ไปสู่กลุ่มผู้บริหารเหล่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ใช้ของประทานที่เล็กน้อยเหล่านี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีน้องเลี้ยงซึ่งเป็นผู้บริหารกลุ่มนักธุรกิจที่เราใช้กอล์ฟเนี่ยนะครับในการเป็นสื่อในการที่จะเข้าไปถึงพวกเขาแล้วก็มีหลายคนได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้าผ่านทางการพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านทางกีฬากอล์ฟนี้นะครับ
คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการนับพระพร Count the Blessing อยู่นะคะ คุณผู้ฟังคะ ทุกการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานั้นต้องมีเป้าหมายค่ะสำหรับคริสตชนแล้วเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือ เป้าหมายในการรับใช้พระเจ้าค่ะ ให้เราไปฟังเป้าหมายชีวิตในการรับใช้พระเจ้าของอาจารย์บุญโจมช่างสกลกันค่ะ
เมื่อผมเริ่มต้นในการรับใช้เนี่ยตอนแรกผมเริ่มต้นในองค์กรแคมปัสครูเสดเนี่ยเราทำงานแผนกมหาวิทยาลัยและผมอยู่กับแผนกมหาวิทยาลัยอยู่ 23 ปีทำงานกับนักศึกษานะครับแล้วก็เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วผมได้เปลี่ยน position หรือเปลี่ยนตำแหน่งจากการรับใช้กับนักศึกษาเนี่ยเรามาทำงานรับใช้กับกลุ่มคนวัยทำงานซึ่งเราเรียกงานแผนกนี้ว่า Leader Impact Ministry ก็คือการทำงานกับกลุ่มคนที่เป็นระดับผู้นำที่เราเรียกว่าเป็นผู้นำที่มีศักยภาพเหตุผลก็คือว่าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าผู้นำที่มารู้จักกับพระเจ้าแล้วถ้าเขาถูกสร้างให้เติบโตขึ้นในพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้าเราเชื่อว่าอิทธิพลที่เขามีเนี่ยมันจะเป็นพระพรอย่างมากมายไปสู่คนอื่นซึ่งผมขอบคุณพระเจ้าผมเริ่มงานเมื่อ6ปีที่แล้วตอนนี้เราก็มีกลุ่มน้องเลี้ยงที่เป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นผู้นำในแต่ละสาขาอาชีพเรามีประมาณ400กว่าคนในประเทศไทยในตอนนี้ครับ
คุณผู้ฟังคะในการดำเนินชีวิตของอาจารย์บุญโจมช่างสกลไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวการงานแน่นอนค่ะต้องมีปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาท่านมีข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในใจของท่านตลอดเวลาค่ะก็คือจากพระธรรม1โครินธ์บทที่2ข้อ9ค่ะที่บอกว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นสิ่งที่หูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าทำไมอาจารย์บุญโจมจึงชื่นชอบข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพิเศษค่ะ
พระคัมภีร์ข้อนี้มีที่ไปที่มาก็คือเมื่อผมถูกท้าทายให้มาที่เชียงใหม่ผมกลัวมากที่จะมาที่นี่แต่ในขณะที่ผมใช้เวลากับพระเจ้าในการอธิษฐานอดอาหารพระคัมภีร์ข้อนี้เข้ามาแล้วก็จากพระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้ผมร้องไห้และสารภาพกับพระเจ้าที่ผมสงสัยเรื่องของอนาคตหรือสงสัยเรื่องการทรงเรียกต่างๆด้วยแต่ว่าเมื่อผมเชื่อวางใจในพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์ข้อนี้จริงๆพระคำของพระเจ้าเป็นจริงสิ่งที่ตามองไม่เห็นสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์จริงๆแล้วก็เราไม่เคยขาดสิ่งดีอันใดจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
คุณผู้ฟังคะอาจารย์บุญโจมช่างสกล ระลึกอยู่เสมอว่าการที่พระเจ้าทรงอวยพระพรอาจารย์ในชีวิตที่ผ่านมานั้นกระทั่งปัจจุบันไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์เป็นคนเก่งและมีความสามารถแต่เพราะพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของท่านค่ะ ท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงสัญญาและยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการตระเตรียมพระองค์ไม่ลืมสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้หน้าที่ของท่านก็คือการเชื่อฟังและกระทำตามค่ะส่วนการเกิดผลนั้นเป็นมาจากพระเจ้า ดังนั้นถ้าพระเจ้ามอบหมายให้ท่านทำ ท่านก็ขอทำด้วยความถ่อมใจ และด้วยความสัตย์ซื่อ โดยที่ไม่ต้องกังวลใจว่าจะเกิดผลเมื่อไหร่ และเมื่อถึงเวลาของพระเจ้า พระองค์จะทรงกระทำให้เกิดผลเองค่ะ ชีวิตที่เป็นพรของอาจารย์บุญโจมช่างสกล ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะคุณผู้ฟัง รายการนับพระพร Count the Blessings มีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้มีการดำเนินชีวิตที่เป็นพร ด้วยการเรียนรู้จากการดำเนินชีวิตและประสบการณ์ของอาจารย์บุญโจม ช่างสกลเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพียงคุณผู้ฟังเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการนับพระพรค่ะ ส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ค่ะที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะ ทางทีมงานมีเสื้อยืดสวยๆและหนังสือเล่มเล็กๆ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตที่เป็นพร ส่งไปให้คุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟัง นับพระพรที่เข้ามาในชีวิต นับดูทีละอย่าง นับดูทีละอันค่ะ แล้วคุณผู้ฟังจะได้สัมผัสถึงรักอัศจรรย์ของพระเจ้า พระองค์จะประทานสันติสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่กับดิฉัน ดร.จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ